สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำปาค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาหารปายังบ่แล้วค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ จี่ไฟแบบถ่านน้อยๆ หนึ่งก็ไหม้ค่ะ ไม่มีสักครั้งที่ไม่ไหม้ มันกุนเชียงนะ ปากำลังปิ้งไก่ค่ะ กำลังคุมไฟแบบปิ้งไก่อยู่ ถ้าเลือกได้ก็อยากมีคนทำให้กินนั่นแหละ กินโมจิกัน ปิ้งโมจิญี่ปุ่น ตรงนั้นก็เป็นเนย หยดใส่ไฟซะนะ ไฟนี่ก็คุมยากนะ ขนาดว่าดูสิ แล้วเนยปา ชีสปาก็ตก กินโมจิรอก่อน ไก่ก็ไหม้เป็นจุดๆ <laughs> อื้อหือ ให้ไปกินปิ้งหนังไก่กินได้ที่ไหน กินไม่ได้หรอก ขนมปังยังไหม้ ไหม้ทุกอย่างอะ ห้องทองค่ะ แต่ยังกินนะคะ ตอนนี้ 10 โมงเช้า สลัว ไม่มีแดด ร้อนไหม ช้อนร้อนหรือเปล่า ช้อนร้อน ชีสอะไรคะเนี่ย ชีสอันนี้ <laughs> 10 โมงเช้า หิวข้าวอย่างแรงแล้ว ถ้าจะไปเบิ่งคลิปของผู้ที่ติดตามกันนะคะ ดูช่องนั้นช่องนี้ โอ้ย เพลินเลย ลืมก่อไฟไว้ เพราะแต่ก่อนนะคะ แป๊บเดียวติด ไปซื้อถ่านมา ถุงละประมาณ ถุงละเท่าไหร่อะ 10 กิโล กิโลกรัม ก่อนที่จะไปซื้อถ่านนะคะ ก็เช็คเบิ่งนะคะว่าอยู่แถวบ้านเนี่ยร้านใดมีถ่านขายนะคะ เบิ่งในแอปพลิเคชัน เสิร์ชหาคำว่าถ่านนะคะ <laughs> ดูสิ ถ่านไม่กี่ก้อนก็ยังไหม้ได้ สุกข้างในไปแล้วค่ะ ไก่ไป พอแต่รู้ว่าร้านนั้นมี ก็ขับไปซื้อนะคะ พอแต่ไปฮอดร้าน ฮอดแต่บ่เห็นค่ะ บ่มีถ่าน ก็เลยได้ถามพนักงาน พนักงานก็เลยไปเอาในจุดที่เขาเก็บ เขาก็เก็บถ่านไว้ในหม่องเก็บของเขานะคะ แต่เขาจะไม่เอาวางขาย เพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลที่แบบว่าคนจะปิ้งย่าง ก็เลยพูดกับแฟนว่า มีฉันคนเดียวหรือเปล่า <laughs> ที่ใช้ถ่านในการปิ้งย่างนะคะ มื้อนี้ -2 องศาค่ะ อากาศอุ่นขึ้นมา แล้วหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มอุ่น มื้อนี้วันจันทร์นะคะ นับไปวันพฤหัสเนี่ย จะอยู่ที่ 7 องศา น้ำผสมอะ ไซรัป น้ำเบอร์รี่ค่ะ ที่อื่นที่ไหนมี เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่า Solbærsirup Solbær ไก่ปลาเสร็จแล้วมั้ง ว่าจะเอาอันนี้มาทาขนมปังทาเนย แล้วก็ปิ้งไฟ ได้ไหมอะ จะอิ่มละ เราจะกินกับชีส ชีสจะบ่ละลายปะนะคะ ใจเย็นกับไฟเย็นยังไง เอาถ่านออกเหลือไม่กี่ก้อนเลย ยังไหม้อะ <laughs> ขนาดเอาหนังออกได้ค่ะ หนังนี่แยกปิ้งต่างหาก แต่มีคลิปหนึ่งที่ปาไปเบิ่งนะคะ เป็นช่องของแบบ ช่องอะไรไม่รู้ วูดดี้กับหมอปลาย เข้ามาพูดถึงเรื่องโรคระบาด กะสิตรงนะตอนนะคะ เพิ่นมาหลายรอบแล้ว เห็นผ่านตาหลายรอบแล้ว แต่บ่ได้กดเข้าไปเบิ่ง มื้อนี้กดเข้าไปเบิ่ง ก็มีพูดถึงโรคระบาดที่มองไปในด้าน positive คือมองไปในทางบวกได้อยู่ ว่าเดือนมีนาเนี่ย เป็นคำทำนายนะคะ ก็เชื่อไว้บ้างหรือว่าแล้วแต่วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ บางทีก็ฟังไว้นะคะเนาะ ปลายเดือนมกราเนี่ย เชื้อโรคระบาดเนี่ย จะเยอะ แต่พอมีนาเนี่ย การเข้าออกประเทศไม่ต้องมีแบบว่ากฎอะไรแล้ว เข้าออกได้เหมือนใช้ชีวิตปกติ ก็คือเรื่องดีนะคะ ผู้ใดถ้ารอตรงถึงช่วงมีนาเนี่ย ก็ได้กลับบ้านแบบไม่กักตัวก็ดีนะ อันนี้เป็นคำทำนายนะคะเนาะ จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครรู้ หมอเองที่เพิ่นพูด เพิ่นก็พูดตามคำทำนายที่เพิ่นมองเห็นใช้จิตสื่อนะคะนะ เอามีตำส้ม เดี๋ยวความเด้อ เดี๋ยวปาเลื่อนกล้องกันค่ะ ส้มตำเนี่ย มันอยู่ในครก มันมีอีกด้านเนาะค่ะ ที่ยังบ่แบบ ยังบ่โดนไฟอ่ะ <laughs> ก็เอาไปวางไว้ก็กลัวมันจะไหม้อีกทีนี้นะ ตำส้มน้อยของปาค่ะ กินส้มตำกับไก่ย่าง มันเข้ากันปะ ชิมก่อนนะคะ ที่จริงไม่ต้องชิมหรอก มันชิมแล้วก็แก้อะไรไม่ได้ <laughs> ปาบอกแล้ว ปาเริ่มตำส้มแซ่บแล้วค่ะ เริ่มมีฝีมือแล้ว เกิดได้ใหญ่มากับตำส้มกับแม่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้มักแบบจะตำเองนะคะ กินไก่ยังไง เดี๋ยวเอาผักอันนี้ออกก่อน มีที่วางละ อันนี้ก็เป็นเขียงนะคะ ตั้งไว้ตั้งหิมะค่ะ เครื่องดื่มปลา ร้อน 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 มันไหม้ก่อนสุกปะคะ เอาแก้วนี้ไว้ในน้ำแข็งค่ะ เพิ่มความดำให้ไก่ <laughs> ย่านมันบ่สุกนะคะ กระจายไป บ่ได้ค่ะ น้องหมาป่า บรรยากาศดีเพิ่นนอนได้ค่ะ หิมะละลาย น้ำไหลมา น้ำไหลมาเสื่อที่นั่ง มาเด้อค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน ผู้ใดเฮ็ดข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้น <laughs> มาแจมกันค่ะ ผู้ติดตามทำขนมจีนเยอะเลย ปลาขึ้นอยากน้ำบัดเนี่ย น้ำเงี้ยวกับน้ำกะทิ <laughs> อ่ะ ปิ้งไปอีก ไหม้ได้อีก พอละ กินกุนเชียงดิบละค่ะ สุกๆ ดิบๆ ให้ชีสละลายก่อน ไหม้อีกซะค่ะ ร้อน น่าไปซื้อกินแล้วนะคะ มันสบายไหม <laughs> ไม่ได้ทำง่ายๆ อะ <laughs> ไม่ง่ายที่จะทำให้มันแบบว่าเพอร์เฟกต์ ไม่ไหม้ <laughs> คนปิ้งไก่เนี่ย เก่งค่ะ ยิ่งย่างหมูทั้งตัว ยิ่งเก่งเลย หมูหัน แล้วบรรยากาศแบบนี้ จะมีใครอื่นที่นั่งกินข้าวนอกบ้าน แล้วก็ปิ้งย่าง สร้างบรรยากาศนะคะ คือบ้านเฮา ไหม้เครื่องปรุง <coughs> กระเทียมกับตะไคร้ค่ะ แก่นแครอท <laughs> แป๊บนึงนะ หากระดาษก็บ่พ้อ กระดาษแนปกิน อันที่เอาขึ้นมาก่อนก็เย็นแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> กินแข่งกับความเย็น ตำแครอท <coughs> กินกับแครอท <laughs> หิมะตกไหมคะ วันนี้ก็จะตก แต่มันยังไม่มา ส้มซ่ากำลังฮ้อนค่ะ ตาพูดอะไร ข้าวเต็มปาก กินซ้ำซากกำลังฮ้อนนะคะ เอาลงอีกก่อน เดี๋ยวมันเย็น ลงไฟอีกก่อน ก็จะย่างให้อันนี้ <laughs> ละลาย ขนมปังก็มาไหม้อีก ขนมปังอะ คล้ายๆ ฟาร์มเฮาส์ค่ะ แต่ว่าจะหวานกว่า อร่อย แจ่วฮ้อนนะคะ ผักอันนี้ไหม ลวกนึ่งก็หวาน กินแบบลอกเนื้อ <laughs> มันไหม้เครื่องปรุงอะ กินไปเหมือนมันจะแบบ เหมือนมันจะไม่ร้อน แต่มันร้อนอยู่ ลิ้นเราโดนอากาศหนาวมันชา ฟังเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดจะเดินทางช่วงเดือนมีนา อาจจะไปแบบฉลิว เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร ฉลุยเลย ไม่ต้องกักตัว หมกข้าวหัวหงอก <laughs> ข้าวหัวหงอกเฮ็ดแล้วค่ะ แต่ว่าเอาใส่ตองอะ ก็เลยอยู่ข้างนอกมันอาจจะแข็งนะคะ ก็เลยเอาใส่ไฟให้มันอุ่น แล้วปักก็จะบ่จองคิวตัดผมค่ะ <laughs> รอเป็นเดือนแล้วว่าจะตัดผมนะคะ เอาไปมา ไปตัดผมไม่ได้ ไปสัมผัสใครไม่ได้เลยตอนนี้ เพราะว่า ต้องกักตัวนะคะ เพื่อที่จะให้ปลอดภัยในการ ถ้าเราได้เดินทางนะคะ เราก็จะปลอดภัยในการที่แบบว่า ไปเช็คไปตรวจแล้วก็มันผ่าน แล้วเราค่อยไปตัดผมที่เมืองไทย ตั้งแต่โรคระบาดเนี่ย กลับเมืองไทยก็คิดถึงคนที่อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ก็ห่วงคนอยู่เมืองไทยนะคะ บางทีก็คิดว่าเราต้องคิดมากไหม แต่ว่า ปล่อยวางก็ <laughs> เป็นห่วงนะคะเนาะ ก็ธรรมดาคนเรามันแบบ เราเคยมีกัน ถ้าสมมติว่า ถ้าเรารู้ว่าคนที่เราแบบ ครอบครัวเราไม่สบายเนาะ มันก็สิอยู่ยากแหน่จักหน่อย แต่ก็หวังว่า ให้ปลอดภัยแล้วก็ให้ผ่านพ้น เป็นป่วยก็ขอให้หายนะคะนะ บ่ว่าผู้ใดนะคะนะ จะอิ่มมาแล้วค่ะบัดนี้ พอเปิดหน้าตาเขาหัวหงอก <laughs> หอมตอง แซ่บอยู่ค่ะ เมื่อก่อนไปเฮ็ดน่ะแซ่บอยู่ เฮ็ดให้ลูกกินนำ มันจะแข็งไหมอะ ก้นมันจะไอ้นี่ โดนไฟ อิ่มแล้วค่ะ มันเหลืองขมิ้น กุนเชียงก็เอาไว้กินรอบหน้า อันนี้ก็เอาไว้เล็ม <laughs> คือว่าเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่กินตรงที่มันไหม้นะเนาะ ก็สิมีไก่ไหม้นั่นแหละ เอาลงมากินนะคะ เอาลงย่างตะกี้เนี่ย ก็จะเลาะเนื้อให้น้องหมา กินกับข้าวสวย มีข้าวสวยอยู่หม้อหนึ่ง เมื่อคืนเฮ็ดผัดผักให้แฟนกินค่ะ ใส่น้ำมันหอย ผัดผักน้ำมันหอย เจียวกระเทียมไว้อย่างดี ตักกระเทียมออกแล้ว กระเทียมไปเจียวอย่างงามเลยค่ะ เอากระเทียมแยกไว้ พอเอากระเทียมขึ้นแล้วก็เอาเนื้อลง เอาผักลง น้ำมันหอยลง แล้วทีนี้พอจะเสิร์ฟ พอจะยกอาหารมาให้เพิ่นนะคะ ก็ตักข้าว ตักอะไรที่อยู่ในกระทะอะเนาะ ที่ผัดไปอะ ลง แล้วไข่ดาวที่เตรียมไว้ก็เอาลง กระเทียม สิ่งที่เขาชอบนะ กระเทียมเจียวเขาชอบมาก มันหอมนะคะ มันกรอบ ลืมค่ะ ว่าแต่มาเห็นมื้อเช้าเนี่ย ว่าลืมเอากระเทียมเจียวใส่ให้ อยู่ข้างนอกโดนอากาศก็ไม่กรอบละ เบิ่งอันนี้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาอันนี้ให้เบิ่ง ดูสิ อันนี้ก็จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวขวดมันจะแตกอีก ต้องเซฟขวดนะคะ ดูกระปุกอันนี้ ใครที่กำลังแบบว่า กำลังอยากได้กระปุกอันนี้ <laughs> ตราหมีไม่ทันแล้ว ตราหมีหมดยุคแล้ว อันนี้ตราอะไรไม่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆ ปามีค่อนข้างจะเยอะ <laughs> ทิ้งไปก็เยอะ สนุกสนุกนะคะ อันนี้เป็นกล่องของเสบียงน้องหมาค่ะ <laughs> กล่องอาหารน้องหมา เห็นเขาขายกันในเน็ตนะคะ เฉพาะไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอะกระปุกเหรอ มันบ่มีฝาด้วยค่ะ เพราะว่าฝาเนี่ยมันจะเป็นฝาแบบงัดคือปากกระป๋องนะคะ แล้วมันก็จะมีกระดาษที่ฉีกออกง่ายมาก มันจะมีแบบว่ากาวแค่ติดตรงนี้นะคะนะ <laughs> เขากำลังขายกันเยอะเลยในอินเทอร์เน็ต มีใครสนใจวะแต่ ปาแซ่อันนี้ไว้กินค่ะ ขวดแบบนี้ยังไงก็แข็งอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องลบ -8 -9 มื้อนั้นปาแซ่ไปแข็งอยู่ เป็นโกโก้ มาจากบ้านป้าน้อยป่ะเนาะค่ะเนี่ย โกโก้เนี่ย ก็จะน้ำตาลมาโรยขนมปังกับเนยนะคะ เนย อยู่บ้านเฮานะคะ มันจะมีเนยชนิดหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดกับ เอ้ย ไม่ใช่ ที่เพิ่นใช้ทำในการทอดโรตีนะคะ หอมหอมค่ะ เนยชนิดนั้น ซื้ออยู่เมืองไทยมีอยู่ค่ะ แต่อยู่นี่ปาหาบ่พ้อค่ะ อันนี้กินเรื่อย กินไม่บ่อยแต่กินเรื่อยนะคะ มันเป็นแบบเย็นๆ อุ้ย ปลาร้าก่อนค่ะ ป๊าด <laughs> ของเต็มข้างเต็มหน้าเต็มอะไรนะคะ วิธีการใช้เวลาว่างของปานะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บผ้ารีด เพราะว่าผ้าที่ตาก ปาตากห้อยผ้าข้างนอกค่ะ มันก็หยดน้ำหยดลงเนาะ แล้วเราก็เอาไปตากต่อในบ้าน แล้วก็จะไปรีดผ้าแล้ว เติมพลังละ ทำงานได้ อันนี้เอาไปข้างนอกค่ะ ส่วนแก้วนี้เอาไปข้างใน ไม่ได้ละ เดี๋ยวมันจะแตก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันกินข้าวนะคะเนาะ โอ้ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวอันนี้ก็ลงอย่างคะเนี่ย เพราะว่ามันมีหิมะตรงก้นขวดนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ปานั่งผิงไฟจักหน่อย แล้วก็เก็บของไปนำนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ